สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นอนุบาล3วันนี้มาเจอกับครูปออีกแล้วนะคะ พร้อมกันหรือยังคะวันนี้เราจะเรียนด้วยกันทั้งหมดอยู่3วิชานะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปเรียนกันเลยค่ะ
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาผู้บัญชาการทหารบกและหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.ว่าที่นายกรัฐมนตรีคนที่ 29 เกิดเมื่อวันที่ 21 มีนาคม พุทธศักราช 2497 ที่จังหวัดนครราชสีมา จบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาจากโรงเรียนวัดนวลนรดิศ โดยเป็นนักเรียนเตรียมทหารรุ่นที่ 12 และจบจากโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้ารุ่นที่ 23 จบหลักสูตรชั้นนายร้อยรุ่นที่ 51 เมื่อปี 2519 จบหลักสูตรชั้นนายพันรุ่นที่ 34 เมื่อปี 2524 จบหลักสูตรหลักประจำโรงเรียนเสนาธิการทหารบกชุดที่ 63 ในปี 2528 และจบหลักสูตรวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรภาครัฐร่วมเอกชนรุ่นที่ 20 เมื่อปี 2550 สำหรับชีวิตการทำงานได้รับราชการเป็นผู้บังคับกองพันทหารราบที่ 2 กรมทหารราบที่ 21 รักษาพระองค์ เมื่อปี 2533 กระทั่งได้เป็นผู้บังคับการกรมทหารราบที่ 21 รักษาพระองค์ หรือทหารเสือราชินี เมื่อปี 2541 ต่อมาได้ดำรงตำแหน่งเป็นผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ 2 รักษาพระองค์ หรือบูรพาพยัคฆ์เมื่อปี 2546 และรับตำแหน่งเป็นแม่ทัพภาคที่ 1 เมื่อปี 2549 จนได้ขยับขึ้นสู่ 5 เสือทบด้วยตำแหน่งเสนาธิการทหารบกเมื่อปี 2551 ต่อมาขึ้นเป็นรองผู้บัญชาการทหารบกเมื่อปี 2552 กระทั่งปี 2553 ได้ดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการทหารบกจนถึงปัจจุบัน และจากสถานการณ์ความไม่สงบทางการเมืองในช่วงปี 2556 ถึง 2557 ส่งผลให้พลเอกประยุทธ์มีความจำเป็นต้องเข้าบริหารประเทศในฐานะหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติตั้งแต่วันที่ 22 พฤษภาคม 2557 เพื่อให้สถานการณ์บ้านเมืองกลับเข้าสู่ภาวะปกติโดยเร็วตลอดจนเร่งดำเนินการปฏิรูปโครงสร้างทางการเมืองเศรษฐกิจและสังคมเพื่อให้เกิดความชอบธรรมกับทุกฝ่ายภายใต้แผนโรดแมป 3 ระยะคสช.อันจะนำประเทศไปสู่การเป็นประชาธิปไตยโดยสมบูรณ์
ดีค่ะนักเรียนชั้นอนุบาล 3 มาเจอกับครูปออีกแล้วนะคะ ในวันศุกร์นะคะ วันศุกร์วันนี้วิชาแรกของเรานะคะ ให้นักเรียนเปิดหนังสือเรียนรู้บุคคลและสถานที่แวดล้อมตัวเด็กเล่มนี้เลยค่ะ หลังจากที่ลูกได้ฟังประวัติของ นายกรัฐมนตรีของเรานะคะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะคะแล้วเรามาทำกิจกรรมพร้อมกันเลยนะคะ ให้นักเรียนเปิดไปที่หน้า 31 นะคะลูก เมื่อกี้เราก็ได้ฟังเกี่ยวกับไป ประวัตินะคะของท่านนายกรัฐมนตรีของพวกเรานะคะ ก็คือชื่ออะไรคะนักเรียนจำได้ไหม พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา อันนี้ให้นักเรียนเขียนชื่อ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาตรงนี้เลยนะคะลูก อันนี้ขอให้ผู้ปกครองช่วยเขียนด้วยนะคะ หรือว่าช่วยตอบนะคะให้น้องพูดให้ถูกต้องนะคะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะคะเป็นนายกรัฐมนตรีนะคะของประเทศไทยของเรานะคะ ในลำดับคนปัจจุบันนะคะลูก ต่อไปกิจกรรมที่2เขาก็บอกว่า ถ้านักเรียนอยากเป็นนายกรัฐมนตรีนักเรียนจะทำอะไร ยกตัวอย่างเช่น ถ้าหนูได้เป็นนายกรัฐมนตรี หนูก็จะ ให้ประเทศไทยของเรามีต้นไม้เยอะๆเลย จะได้ร่มรื่นหรือว่าจะช่วยให้นักเรียน มี การเรียนการศึกษาที่ดีขึ้นเนี่ยก็ได้ลูก ก็ให้นักเรียนเขียนมา แล้วให้นักเรียนวาดภาพสิ่งที่ลูกอยากจะทำ ลงในช่องสี่เหลี่ยมช่องนี้นะคะ อันนี้ไม่ยากเลย ถ้าหนูได้เป็นนายกรัฐมนตรีหนูจะทำยังไง หนูจะทำอะไรนะ หนูก็วาดรูปมานะคะ อันนี้ไม่ยากเลยนะคะ เดี๋ยวเราทบทวนอีกครั้งนะคะ นายกรัฐมนตรีคนปัจจุบันของเราคือชื่ออะไรนะ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะคะลูก เดี๋ยวเราไปทำกิจกรรมวิชาอื่นนะคะ กิจกรรมคัดไทยค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียนมาเจอกับครูปอในวิชาที่2นะคะ วิชาคัดไทยลีลามือ วันศุกร์นี้เราจะเรียนแบบ ชิวๆกันนะคะนักเรียนให้นักเรียนแบบเรียนคัดไทยฝึกคัดไทยนะคะไม่ให้เครียดนะคะลูก เรามาเรียนคัดไทยกันเลยดีกว่า ให้นักเรียนเปิดไปที่หน้า12เลยนักเรียนมาอ3เปิดไปที่หน้า12นักเรียนเห็นรูปอะไรบ้าง ภูเขาใช่ไหมลูก มีอะไรอีกกิ้งกือ ดอกบัว ชาวสวนนะคะ ให้นักเรียนคัดไทยตามนี้เลย รูปภูเขา ภูเขา กิ้งกือ ดอกบัว ชาวสวน วันนี้ทำสองหน้านะ แล้วมาที่หน้านี้อีกนะคะลูก ให้นักเรียนอ่านหน้านี้นะคะไกวเป ฟ้อนรำ ระกำ กระบือ วันนี้ทำสองหน้านะ ทั้งหน้า 12 และหน้า 13 นะคะ คัดไทยตามรอยป่า แล้วลูกระบายสีด้วยนะคะ ทำสวยๆนะคะ เดี๋ยวเราไปเรียนวิชา อ่านให้แม่ฟังด้วยกันนะคะ
ค่ะเด็กๆคะและต่อไปนะคะเป็นวิชาที่3นะคะอ่านให้แม่ฟังนะคะ พร้อมกันหรือยังคะเปิดหนังสือของเราไปที่หน้า10เลยนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาอ่านสระไอไม้ม้วนกันนะคะ พร้อมหรือยังคะ ไปกันเลยค่ะ ใบ ใบ ใน ใน ให้ ให้ ใกล้ ใกล้ ใส่ ใส่ ใหม่ ใหม่ หัวใจ หัวใจ ใต้ถุน ใต้ถุน ของใช้ ของใช้ ใยแมงมุม ใยแมงมุม ผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ คนใบ้ คนใบ้ เด็กๆฝึกอ่านหลายๆรอบนะคะเด็กๆจะได้จำนะคะ เด็กๆไปฝึกอ่านกับคุณพ่อคุณแม่ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะแล้วเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะวันนี้ครูวิลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ